สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าอากูมีอะไร What is this? I don't know. ตัดพิซซ่าให้ได้ตามคำขอ เฮ้ย มาบ ฮ่าฮ่า Perfect เปปเปอโรนี่ตัดให้ได้9ชิ้นเหรอ เราจะเริ่มจากการตัดแบบ1 2 6 8 9นี่สนิปตัดอ่ะ What? Why not 9อ่ะ ฮะ อันนี้คือตัดยังไงหรอ เอาใหม่ดิ อะไรอ่ะ อ๋อ หมายถึงต้องตัดให้ได้หน้าตามนั้นเหรอ อย่างนี้ใช่ไหม ก็อย่างนี้ เฮ้ย เก่งมาก <laughs> Yes! Oh my god! What the f is อันเนี้ยต้องตืดตืดอย่างนี้แน่ๆตืดนี้แล้วก็ตืดนี้ แล้วก็ตืดนี้ได้ไหม ฮะ อันนี้ง่าย เกิดการเย็นยูสามเหลี่ยมเหลือตรงกลางคือ เหลือสามเหลี่ยมตรงกลางไงชิ้นเล็กๆเหรอโอ้ นี่เราต้องอย่างนี้ เกิดการเย็นยูเฉิง ขอบคุณบอลโลกค่ะเราตัดแบ่งอันนี้ก่อนได้ไหมเพราะว่านี้คือชัวร์ต้องแยกกันงงไหมอ๋อมันมีสับปะรดด้วยอันนี้นี่หว่าเนี่ยอันนี้เกินแหละ เฮ้ยไม่เกิน อันนี้ก็ต้องคือมีหอมสนิปรู้แล้วว่าสนิปจะตัดยังไงมันต้องตัดครึ่งตรงนี้คือยังไงสองอันนี้มันต้องห่างกันใช่ปะวะใช่เพราะว่ามันมีสองอันมีสองฝั่งใช่ปะมันสองฝั่งนี้ต้องห่างกันชวิงแป๊บนึงชวิงโอเคชวิง <coughs> แล้วเราก็ตัด <laughs> I'm so genius อันนี้ต้องเป็นเนื้อทั้งหมด4เลยเหรอ 1 2 Is that okay? Oh nice อันนี้ง่าย อันนี้เป็นพริก พริกเอาแค่นี้พริกมันมีลงแค่นี้ ยากอ่ะ อันเนี้ยชวิง I'm a genius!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  I'm a ดีเนี่ย แซลมอนสองอันคือสองอันนี้แน่ๆ แล้วก็มีอันนี้ ทั้งหมดห้าเลยเหรอ แล้วตัด อันนี้ต้องไม่มีแซลมอนถูกไหม สาม and then and ทำไมเราไม่ซื้อกินครับ สิ ตามแนวเขียวๆโอ้นี่ไงโอ้โอเคโอเคโอเคเขาโอ้โห โอเคโอเค Let's do this. Wait. And here and here. Oh! ดาวเธอเบี้ยว <laughs> No! Another one! Last one, last one. อัจฉริยะ พี่หนุ่มอัจฉริยะ เก่งจังเลย
What the fuck?
อันนี้เป็นของหวานนะคะ แบบว่ากินเจลลี่เหรอ ใครไปต่อไว้เชิญ จะเอาสีแดงกับสีม่วงมายังไง หรือมันแค่เป็นในตัวกรวยอันนี้ แล้วก็ <laughs> ขนมกรวย เราจะมีหมีกล้วยขีดถั่วนะคะดังนั้นเนี่ย ตรงนี้จะเป็นโซนแบบโซนหมีกล้วยขีด <laughs> โซนต้องมีสี่อันด้วยเนี่ยหมีกล้วยขีดหนึ่งอันหมีกล้วยขีดสองอัน แล้วก็มีกล้วยขีดสามอัน
2,000 years later.
แต่ อะไรอะ อะไรอะตรงเนี้ย ทำไมมันเกินอะ ยังไงมีหมีกล้วยเพิ่มอีกไง ผ่านได้ไหมหนูไม่เล่น อันนี้หนูไม่เล่น ขอใหม่ได้ไหมอ่ะ อันนี้มาการิต้า อันนี้ง่าย อันนี้ง่าย อันนี้เรามาเริ่มใหม่นะคะอันนี้จำได้จำได้ เฮ้ย 6 1 2 3 4 5 6 7 8 8จริงด้วย อ๋อแต่อย่างนี้จำไม่ได้ อันนี้ง่ายใช่ไหมเพราะว่าสนิฟจำได้ว่าสนิฟตัดอย่างนี้ ชึบ แล้วก็แบ่งครึ่งชูเย้ easy peasy เกิดการเรียนรู้ อันนี้ที่สนิฟแบบว่าตัดผ่านนะคะ ก็คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ อ่ะ
เผ็ดจริง ๆ เลยนะ ตัวแค่เนี้ย
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวรีบตัดให้ดู นี่มาดูเลยผู้ช่ำนั้นการตัดพิซซ่านะคะ ตัดมานานอย่างช่ำชอง แต่อี <laughs> Wait, how can I supposed to ตัด ส่วนของหมีที่ไม่มีถั่ว และส่วนของถั่ว ที่ไม่มีโรยเกลือ
ไอ้เหี้ยแค่
เอาไหมรอบท้ายแล้วเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยครับไปเยี่ยมยมพบาลกันเลยไอพิซซ่าบ้าเอ้ย โอเคเราจะไม่โฟกัสกับถั่วแล้วก็กลวยนะคะเราจะแยกก่อนว่าตรงนี้คือส่วนที่ทำไมไม่ซื้อของหวานมากิน
โอเค
เราจะลองตัดตรงนี้ดู ด้วยความ ที่คิดว่า มันน่าจะมีประโยชน์ นะเพราะมีถ้วยมีถ้วยนี่คือมีถั่วโดยที่ไม่มีกลวยนะคะตัดตรงนี้ ก่อน โอเค รูปร่างมันเหมือนเดิมเลยวะรูปร่างมันคล้ายๆเดิมเลยเนาะ พูดอะไรมีถั่วตรงนั้นเนี่ย เราตัดตรงนี้ได้ ชวิง นะคะเพื่อที่อันนี้นี่คือได้ส่วนมาแล้วหนึ่งอัน แล้วเราก็ตัดตรงนี้ได้ ใช่หรือไม่ สิ่งที่เราขาด เกิดการเย็นยู สามดาวแต่ว่าไปแมวก็ฉลาดเหมือนกัน